เออ
กำลังจะเข้าแอตแลนด์โอ้ย
สามสองหนึ่ง
คลื่นแบบแรงมาก
เฮ้ยกาไม่มาอีกไอ้เหี้ย
อีกามันเตือนว่า
เดี๋ยวแม่งก็ตามตอแยไม่เลิกอ่ะ
ไอ้ฮูกินมันบอกว่าอย่าเข้าไปมันบอกเงี้ย
อุ้ยนกอะไรอ่ะ
อู้พี่พี่นกนก
ยิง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 เดี๋ยวมันโฉบเรือ
ตายปะ ตาย เดี๋ยวซอฟปิ้งนี้
ตายตาย
ระวังโดนเรือระวังโดนเรือเอ้ยเมื่อกี้ออฟเวลห้าดรอปไปนะ
ซ้ายมือพี่อ่ะเนี่ย
พยายามเก็บใบเรืออยู่เดี๋ยวเราไปแบบช้าๆดีกว่าเนาะ ขับบังคับยากมากเลยคลื่นแบบแรงมาก น่าจะเข้ายากสุดๆ
ตัวกูก็เต้นไม่หยุดเลยเว้ย
โอ้ยเอ้าเรือแตก
เอ้า
เอ้า
บอกว่าให้คอยซ่อมไว้ บอกหามึง
โนจบละ
ขึ้นไปบนโขดหินเร็ว อ๋อเวรกรรม ไม่เอาค้อนจี้เรือไว้อะโอ้โหแล้วอีกไกลแค่ไหนจะถึงน่ะ
เก็บของนี่
เหมือนดูคนหนีน้ำท่วมอ่ะ
อันนี้ปากเหรอน่ะ
<laughs>
นี่แก๊งไวกิ้งที่โหดที่สุด ในมิดแลนด์
นี่น่าผมได้ของซ่อมเรือมาแล้ว นี่ของครับได้ไหม
เราบินไปได้เราบินไปได้มั้งมั้งนะยังไม่เห็นเกาะเลย
ของพี่ของพี่ร่อนไกลของผมมันร่อนไม่ค่อยไกล
โอ้โหร่อนไม่ไกลมึง มึงอยู่เอ้ยข้างหน้าข้างหน้ากูเห็นแผ่นดิน ไปได้ไปได้แผ่นดินแผ่นดินอยู่ข้างหน้า
ไม่หรอ
ไอ้จะซบมาได้ไหม
จะลองอยู่แป๊บนึง
เดี๋ยวไอ้เดี๋ยวไอ้งูยักษ์มันมานะมันมีงูเฝ้าอยู่มันไม่มันจะแบบว่าสกัดไม่ให้เราเข้า แล้วบอกของกูร่อนไกลแล้วทำไมมึงถึงไม่คราฟของกูมาวะอย่าสปวนเอ้ย
ของพี่มันต้องไปอัพเพิ่มหรือเปล่าร่อน
เอ้า ผลไม้ร่วงน้ำหมดเลย ไม่ได้อัพนะ
ได้อยู่พี่
ไม่ได้อัพอะไรเลย
ใช่เหรอเดี๋ยวผมยังไม่ได้จับเลยของพี่ไม่รู้
เออ มึงใช้มึงใช้ Sun of Speed ด้วยดิ แล้วมันจะร่อนไกลผมก็จะถึงฝั่งแล้วนะตอนเนี้ย
ไม่ผมใช้อยู่ ใช้อยู่
อันนี้อันนี้อยากอยากอยากคุณฟุกอยากแบบว่าบอกอะไรคุณผู้ชมทางบ้านไหมแบบเมื่อวานเพิ่งได้รางวัลใหญ่มาสองพันจากเซิร์ฟ เอ็กซ์ ดี อ่ะ
รู้สึกดีใจมากเลยครับเกี้ย่
นี เอาเงินที่ได้นี่เอาไปเอาไปทำอะไรครับเป็นทุนการศึกษาหรือว่าไงครับ
ยังไม่ได้ทำเลยครับตอนเนี้ย ยังปล่อยฟรีไปอยู่
แต่คิดคิดคิดอยู่ไหมว่าจะเอาเอาไปทำอะไรครับ
ไม่มีในหัวเลยครับ
ยังไม่มีในหัวเลยนะแม่
เฮ้ยเฮ้ย งูพี่งู
คุณส่งส่งไปกี่ใบครับวันนี้
ใบเดียวครับ
โอ้โหใบเดียวได้เลย
พี่ครับต้องผมมีงูครับตัวเทพเลยครับ
พี่นั่น
ฮะ
พี่นั่นผมตายแน่
โอ้ย แม่ง โอ้โหแล้วกู
อุ้ยรอดรอด
แล้วกูตัวเวทไงเดี๋ยวซบ แล้วคือกูมาแทงให้มึงอ่ะ
อะไรอ่ะ มังกรอ่ะ
มังกร บอมบ์เดียน ขึ้นไปบน ขึ้นไปบนที่สูง
พี่จะตายแล้วได้อยู่พี่
ได้ไหม ไม่งั้นจะเรียกอุกกาบาตใส่หัวมันแล้วนะ โอเคของเขียว
ได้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 
ของเขียว
โอ้โหสองหมื่นสี่
เฮ้ยเก็บหัวมัน มัน มันใช้เยอะ มันใช้เยอะ ไอ้ตัวเนี้ย ใช้ทำเยอะ เคี่ยวแบบหน้ามงหน้าไม้อะ ถ้าจำไม่ผิดนะ เก็บได้ไหมหัวมันไหนอะซบ
ได้ได้ ใช้เกี้ยวด้วย
สวย แล้วให้แบบไปเรียก เรียก เรียกตัวเวทไปช่วยไง ไอ้เหี้ยแบบตัวไฟ ไฟเตอร์ไม่ไหว
ไม่ผมว่ายน้ำอยู่กลางตรงกลางเมื่อกี้แล้วมันมา
ตกใจไหมตกใจไหม <laughs> เรียกกูเสียงหลง <laughs> เดี๋ยวซบเรียกกูแบบเสียงหลง
เมื่อกี้ผมเห็นอยู่ไกลๆอ่ะตัวอย่างใหญ่อ่ะ
อ่ะแล้วมึงไม่บอกมันอ่ะ
ผมบอกไปแล้วบอกก่อนที่ยาซมันจะเรียกพี่อีก
เอายาซบไม่ได้อยู่ในตี้นี่
ใช่ไง
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว level up ด้วย ไป
แต่เมื่อกี้แต่แล้วเมื่อกี้อะซมันก็ไม่ได้เลเวลเลย
จำไว้นะว่าที่นี่อันตรายที่สุดคือตกลาวา ของมันกู้ยากมาก ถ้าตกลาวาไปแล้วอ่ะ มาเหยียบแผ่นดินแล้วอ้วนวางประตูวาร์ปเรารอดแล้ว
ใครเอามา
วู้ฮู้การมาเหยียบแผ่นดิน ดินแดนนรกครั้งนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะ ยาต้านร้อนก็ไม่ได้เอามา เก็บองุ่นไปกินที่บ้าน เอาไปปลูก เอาไปปลูก เก็บองุ่นไปปลูก
มันปลูกตรงกำแพงบ้านเหรอ
ใช่ใช่ต้องปลูกมันเป็นไม้เลื้อยไง ต้องแบบทำที่เลื้อยให้มัน ถ้าเกิดว่าไม่ไม่มีอะไรให้มันเลื้อยมันก็ตาย
ผมรู้ไหม อุ้ย
โอ้โห พลังเวทแบบเดือดๆเลยเถื่อนเลย
ขอลองหน่อยว่าจะเก่งแค่ไหน
วางประตูวาร์ปเสีย วางสูงๆหน่อยก็ได้อ้วน
วู้ มาให้นี่เวลขึ้นเอาขึ้นเอาเลยพี่
อุ้ยด้านบนนี้อะไรอ่ะ
อันนั้นระวังระเบิดอย่าไปจับ มันเป็นกับดัก
พี่นัน อุ้ย
อ้วนวางหรือยัง
วางแล้ว
ไอ้พวกคนเหล็กเทอร์มินเตอร์
เดี๋ยวผม ผมช้าได้
โน้ยเวลอัพอีกแล้วอีก
ตัวไหนยิงวะ
อุ้ยลาวาเต็มเลย
ไม่ไม่ตัวไหนยิง
ตัวยิงตายแล้ว
วางหรือยังอ้วน ปรับเป็นนี่ยัง
เรียบร้อยตัวยิงยังไม่ตายเนี่ยตัวยิงแม่งเล็งกูอยู่เมื่อกี้
โอ้โห ให้ อี พี แบบเดือดจัด
ใช่เหรอไหนอ่ะ
ตายแล้ว
เรามาถึงแอตแลนด์ไวเกิน
พีพีเรารันอยู่นะตอนเนี้ย
เร็ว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 อย่าซบ slow ไว้แล้ว เข้าด่วน เข้าด่วน เข้าด่วน
เฮ้ยของส้ม
สวย โอ้โห เวล up รัวๆ
โอ้โหเคียวเขี้ยวหมาเอ้ยหอกเขี้ยวหมาป่า
ก็ของแอตแลนด์ไม่ใช่เหรอ โอ้ไอ้นี่หมดว่ะ
ใช่เหรอ
อีเทอร์หมด
ตรงก๊อบลินผมก็เจอนะ
เหรอ
ใช่หอกเขี้ยวหมาป่า
โอ้โห ตัวเวทใช้มีดว่ะ เรียกมา พวกนี้มัน พวกนี้มันต้านไฟอยู่แล้วอ่ะ ยากที่เราจะ ต่อกร โหเวลอัพรัว
จริง ซีเอ็ดนั่นน่ะ
มีเท่าไหร่ล่ะ
ๆสี่สอง
เนี่ยผมก็สี่สอง
โห ไป ค่อยๆเดินลุกคืบเข้าไปหาปราสาท ขุดแล้วก็เอาแร่กับ เอาที่ขนแร่กลับบ้าน
นี่คืออะไรอ่ะ
อ๋อ อย่าเข้าไปเลยดีกว่า
อ๋อมันคือดันใช่ไหม
มัน มันไม่ใช่ดัน มันเป็นรังของ ของไอตัวกบอ่ะ มันจะเหมือนกบอ่ะ โหดชิบหาย
เป็นโครงกระดูกอ่ะ
ไป ลองเข้าไปดูไหมล่ะ เผื่อไหวเผื่อไหว
ไม่เอา
ถ้าไปเจอเข้าไปจ๊ะตัวดาวนี่มึงตายอยู่ในหลุมอ่ะ
เรื่องไง
เดี๋ยวเข้าไปคิดให้
โอ้ยชื่อแดง โอ้โอ้แรงสัตว์หมา โอ้ ต้องใช้ skill play แบบสูงจัด
โอ้ยอัพเลย
เขาไม่ใช้ปืนนะ ไวกิ้งเขาไม่ใช้ปืนกันหรอกไอ้น้อง
อ้าว
ไอ้กระน้อง
แล้วว่าผมต้องเปลี่ยนเป็นผ้าคลุมอื่นแทนใช่ไหมเนี่ย
ใช่ผ้าคลุมผ้าคลุมขนนกไม่สามารถเล่นที่นี่ได้ กูก็บอกอยู่ว่าอย่าครับ อย่าครับ ไอ้แม่ย่อย
เดี๋ยวไปย่อยไง
เฮ้ยเจออะไรอ่ะ
ฮะ
คนแค่เหรอ
เออ คนแค้อย่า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 พยายาม
มันอยู่ทุกที่เลยเหรอน่ะ
แม่ง แม่งวิ่งปีมานึกว่าจะตีกูเฮีย
คือที่นี่มันเป็นดินแดนของมนุษย์มาก่อนไง เข้าใจไหม ก่อนที่มันจะ
วินเนื้อนะ
เละเทะแบบนั้นน่ะ มาเร็ว มาเร็ว ตามกันให้ทัน
โอ้ยเนื้อไก่เนื้อไก่
แต่มันมีของเต็มตัว
โอ้ยได้ไข่มาด้วย นี่นั่นไข่นกเอาไปฟักได้ไหม
ไม่ได้ ไม่ได้ ไข่นกเอาไปฟักไม่ได้
ไม่รู้
มันไม่ใช่
เลี้ยงไม่ได้
มันไม่ใช่สัตว์เลี้ยงนะนกอ่ะ ฟิลเตอร์เหล็กดำ โอ้โห ของเหล็กดำดรอปบาร์เลยเว้ย มารวยแล้ววันเนี้ย โอ้โห ของเขียว ของเขียวดรอปบานอ่ะ แต่เราจะขึ้นของส้มเล่นกันละ มาเร็ว
ข้างหน้า
นี่ไง ไอหมีบอกว่าโครงกระดูกไม่พอเนี่ย เต็มเลยเนี่ย
ธนู โล่ นี่อะไร
ร้อนมาก คือแบบสัมผัส สัมผัสถึงไอร้อนแบบ จากในเกมอะ
วินานนี่
ฮะ
นี่พี่ถือยัง
อะไร
น่ะบนพื้นอ่ะ
อ๋ออันนี้แร่ฟาร์มิทัลไม่ใช่ไม่ใช่ หินหินโอ้โหตัวหนักเลยอ้วน
หิน
โยนแล้วโยนมาทำไมวะเนี่ย
เอ้ย นี่น่าผมได้อะไรมาไม่รู้เนี่ย
เก้ากดผิด
อะไรวะ นี่
โอ้โห
หัวเหี้ย
หาแร่ฟาร์มิทัลขุดไป
ไหนอะ
หาอยู่เนี่ยยังไม่เจอเลย
อ๋อ
ใช้ Sun of Spear วิ่ง
มันจะเป็นก้อนเหรอ
ใช่ก้อนมันจะที่มึงบอกว่าอะไรอยู่บนลาวาเนี่ยนั่นแหละ
มีสลามไฟอะ
อ๋อ
ดีนะตอนมันระเบิดแล้วเราไม่ไอ้นี่เลย
คือตอนนี้กูแบบเอาไปแต่ไก่อะ หิวไก่จัด เฮ้ย
อุ้ย
สวัสดีชาวนรกพี่มาแล้วจ้า เรียกลงเลยแล้วกัน
พี่หมีไม่อยู่แบบน่าเสียดาย
เฮ้ยตรงนู้นจุดสปาว
ใช่ใช่ฟังก่อนฟังก่อน ไม่เจอฟาร์มไม่เท่าอ่ะหรือว่าเรามา มาเร็วเกินไปวะ หมายถึงแบบเรายังไม่ได้ผ่านบอสห้าแล้วเราทะลึ่งข้ามมาเลยอะ
ปีเตอร์เหล็กดำกูเก็บ โอเค
โอ้ยแพ้แพ้มันเอาฉี่มาแพ้และไอ้เหี้ย ไม่เออ
แพ้อะไรแพ้อะไรตอง
นี่อะไรครับเนี่ย
หนูกำลังเล่นชิงแชมป์อยู่บิ๊กนัน
มีแชมป์อะไร
อาวี
อาร์ วี ฮับฟู่เหรอ
ครับผม ตีมี่ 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 จะเล่นอะไรดีล่ะไม่เหลือตัวอะไรให้เล่นแล้ว
เดวเลอร์เดวเลอร์
อ่ะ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 เหี้ยอยากเล่นก็เล่น
วู้ฮู้
โอ้สลิมแล้วกูจะเอาอะไร
เฮ้ยเหมือนเหมือนจะตกอยู่ในวงล้อมศัตรูอะ
สลิมมันน่าโง่มาก
โอ้โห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 
ไหน เหี้ยเนี่ย
ไม่มีแท้งเลย แม่งเอามีนากูไปอีก โหยเอ้ยน่าเบื่อเหี้ย
มีนาคม
มีนาคือใครก้อน
มีนาคม
ต้องเอาเอาบอสเอานี่บอสห้ามาว่ะ ต้านไฟอ่ะ โอ้จะตายจะตายจะตาย
มาดีมาดีมาดีกูเอามิ่งหมดอ่ะเดี๋ยวเจอปลาหมึกกูน้อย
เกือบไม่รอด ไปไปไปกลับก่อนกลับก่อนกลับก่อนชุดจะพังว่ะ
ไม่รู้ผมรู้สึกเฉยๆวะ
ทำไมอ่ะ
แล้ว
ตรงเนี้ย
ตรงนี้ไม่มีแร่เลยเรายังมาไม่ถึงไม่ถึงเกาะมันเลยอ่ะ
เล่นออฟ โอ้ย
เหมือนมันเป็นแค่เกาะเล็กๆอ่ะตรงเนี้ย
กูจะแข่ง ใครเขาโง่เอาออฟมามูหลาดวะ
เอามูหลาดมาออกปะ
เออ
เอาออกมามูลา
ไอ้เหี้ยแพ้กูแพ้เอาล่ะ
ตรงนี้ไม่มีปราสาทแน่นอนชัวร์ๆเลย เกาะที่เรามาเนี่ย
อุ้ย
เฮ้ยของส้ม
ไอตัวอะไรวะ
แอะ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 โลเหล็กดำส้ม โอ้ ของกรากมากอะอย่าซบ เก็บอาหารใบทีบวก
นั่นมันได้ตัวอะไรไม่รู้
ตัวอะไรล่ะ
ดู ตัวอะไร
ถอยละ
เจอตอพ่อมึงอ่ะเหี้ยมูหลาดมาออฟกูก็เหลือเชื่อกับมึงแล้วอ่ะ
หืม ฟุกไอ้นี่อยู่ไหนเนี่ย
อะไรพี่
ประตูวาร์ปอะ
อ่า
อ๋อที่มึงเจอไอ้นกเหยี่ยวนี่ใช่ไหม
ตรงนี้ตรงนี้
ใช่นกเหยี่ยวนี่ไหมที่มึงเจออะ
ไม่ใช่มันเป็นอะไรวะ
วอเจอร์ป่ะ
ตัวอะไรไม่รู้อะ นี่นั่นอยู่ไหน
อู้ แล้วไม่เข้าวะ
อยู่ข้างบนคนเดียวกำลังจะวิ่งหาประตูวาร์ป
กูจะ
ด้านไหนวะ
เหี้ย
ประตูวาร์ปอยู่นี่
นี่ไงนี่ไงไอตัวไอตัวสัตว์ขี่ของแบบเนี้ย ต้องฆ่ามัน
ตัวอะไรอ่ะ
ว่านติ๊กให้หน่อยเหมือนกูจะหลงทางว่ะ เฮ้ยเจอปราสาทเจอปราสาท ทางนี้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 ดวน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 
โอเค
แล้วว่าจะกลับแล้วชุดจะพังเจอปราสาทแล้วขุดขุดยา
ผมวิ่งนั่นผมเจอตัวอะไรไม่รู้อะอยู่ในลาวามันเป็นโครงกระดูกไอ้กบพี่แน่เลย
ไอ้กบไอ้กบไอ้กบ
สามดาวเลย
อุ้ย มันรู้สึกแบบตัวมันแบบลายๆแบบเหมือนแบบเหมือนภาพลวงตา
เจอที่ มันเป็นไอร้อนมันเป็นไอร้อน มึงแบบเวลามึงแบบหน้าร้อนมึงมองไปกลางถนน
นั่นเนี่ยผมโดนผมโดนไอ้กบดัก
เฮ้ยของส้มอะไรวะ
อ้อ
แป๊บแป๊บแป๊บทางนี้หนักทางนี้หนักจัด แต่ซบ stamina ไอ้เวทไม่เด้งเลยว่ะแป๊บนึง โอ้
โอ้ขี้แม่งไปพันหนึ่งมัน
ซบแม่งฟาดหมด ชุดโซ่เหล็กว่ะอย่าซบใส่ไหมชุดชุดโซ่เหล็กอ่ะ
เอ้ยไหวไหว ผมไหวพี่ผมไหว
ฮะ
อันนี้
อะไร
ชุดโซ่เหล็กสีทองอะใส่ไหม
เป็นไง สุดยอดเว้ยปั๊มกลัวสุดยอดเฮีย
พี่
ไม่มี
ใบบวกเต็มไปเบิดหัววาลจงบอลเจอร์ไม่เก็บกันเลย
หาใครเนี่ย เรื่องไหนก็ได้
เอาอะไรกินได้บ้างวะ
โหแบบอิ่มหนำอะอิ่มหนำอะ
ฮัลโหลครับช่วยผมถือหน่อย
ในตัวพี่มีอะไรพี่ตัวพี่โล่งไหม
โอ้โหไม่โล่งไม่โล่งเต็มโต
หรือเต็ม
โอ
อะเต็มโตอะ
้
พี่มีแครอทเอ้ยพี่มีไอองุ่นเกียน่ะ
องุ่นสี่สิบ
โอ้โห
เสียงอะไรวะ
พี่นันผมลากตีนมาแล้วพี่นัน นันผมลากตีนมาแล้ว
เสียงตองฮะเรียกอะไรมา
ลากลากตีนมา
เดี๋ยวเราไปช่วยไหมหน่อย
สี่ดาวสี่ดาว
อ่าฮะ
อันไหน
โอ้โหน่าจะเก็บไว้เลี้ยงเหรออ้วน
เลี้ยงไงอ่ะ
เลี้ยงยังไง นี่คือคำถามใช่ไหม
เอาอะไรให้มัน
โอ้โหย
เวทเด้งไม่ทันว่ะ
แบบเลเวลห้าสิบแล้วน่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
พี่นันไปเท่าไหร่แล้วน่ะ
ทำไมตัวมันใหญ่จังอ่ะ
วอลเจอร์วอลเจอร์วอลเจอร์ นกยักษ์
เฮ้ย
โอ้เวรกรรม มาทำอะไรตรงนี้วะเนี่ย
โอ้ โอ้โห
พยายามแบบ
เมื่อกี้แบบบวกยับอ่ะ
ดัน ดัน โอ้โห ถ้าเล่นเวทเล่นเวทคิติคอนนี่แม่งเบียวหนักเลยนะจริง เป็นเวิร์กเวิร์กก้าก่อนเอาเลือดก่อน
เอ้ย
เอ้าเอามึงตีทำไมเนี่ย
จะข้ามเอ้ยจะข้ามแมลงตัวเองเฉยเลย
เอ้า โอ้
ไม่ใช่ แมลงใครอ่ะของฟุกหรือของใครวะ
ของกู
เออ เมื่อกี้เรียกผีมาตัวหนึ่ง ไม่มันโผล่มาเมื่อกี้ตกใจอ่ะ
ขุดปราสาทขุดปราสาท
ต้องขุดเหรอ
บุกขึ้นไปได้ไหม
โอ้ มีนักธนูอยู่ข้างล่างห้าดาว
เฮ้ยบางอยู่
ยิงอยู่
ไอไอตัวนั้นอ่ะไอไอสัตว์ตัวนั้นอ่ะ ที่มันเหมือนหมามันเดินมันเดินในลาวาได้นะถ้าเราใส่อ่านแล้วอะ
เราก็ต้องเอาหัวมันมาก่อนถึงจะครับอานได้หรือเปล่า อะไรอ่ะ
ขึ้นไปข้างบนมานี่มานี่ขึ้นทางนี้ขึ้นทางนี้ ขึ้นแล้วบินข้ามไปอ่ะ
คือแร่ของโรงเรียนคือดีกว่าเหล็กดำอยู่มั้ง
เฮ้ย อ๋อ ยิงป้อมปืนยิงป้อมปืน โอ้ยิงไม่ได้มันแข็งแกร่งเกินไป ป้อมปืนพัง
โอ้ยนี่ได้แล้ว ไป
คาถาเวทกูจะพังแล้วเนี่ยประเด็น ระวังมันยิงตกนะอย่าซบ มันยิงพุ่งตกไปในลาวาลาวาเลยนะ
มันอยู่ด้านล่างแล้วพี่
ถ้ามันยิงอ่ะ
ที่สังหารหมู่จัด
ตัวของทอง ตาลายละ
ของท้องตกอีกแล้ว
สีส้ม
โอ้ยเฮ้ยเอาตาย โอ้โห จบเลย แก๊งขุดปราสาทโหวิ่งงอมเลยที่นี่
<laughs> เฮ้ยมีกล้อง